สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะจะพามาดูต้นเพชรสามสีนะคะอโกลนีมาเนาะหลังจากที่เรายกยอดไปแล้วนะคะ เอ่อเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอย่างแรกเลยคือตัวยอดนะคะนี่ค่ะที่เรายกออกไปนะคะก็มีความสวยงามสมบูรณ์ดีแล้วก็แถมยังแตกหน่อขึ้นมาอีกนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาแยกต้นลูกออกจากตัวยอดกันนะคะแล้วก็ตัวนี้ที่เป็นตอนะคะตอเนี่ยก็เปิดขึ้นมาแล้วสองต้นนะคะอันนี้เดี๋ยวเรามาแยกกันนะคะพามาขยายพันธุ์กันนะคะไปดูวิธีการเลย แล้วก็เตรียมเลยนะคะวัสดุปลูกที่เราจะปลูกนะคะตรงนี้เราจะจะเตรียมไว้เลยพอหลังจากเราแยกกอแล้วเราจะปลูกกันเลยนะคะ วิธีการแยกกอเดี๋ยวทำให้ดูค่ะไปดูกันเลย เดี๋ยวเราเอาเขาออกจากกระถางก่อนนะคะ ออกกระถางง่ายมากค่ะนี่นี่ค่ะ ดู รากแบบดีมากนะคะรากเดินแบบนี้นะคะแปลว่าเขาแข็งแรงมากๆเลยนะคะตัวนี้ เดี๋ยว เอาน้ำฉีดน่าจะง่ายกว่านะคะเอาน้ำฉีด นะคะ แล้วก็เราก็จะได้เห็นเนาะว่าเราจะแบบตัดเขาตรงไหนนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวเราไปเอาน้ำฉีดกันนะ ใส่ตะกร้ารองไว้นะคะวัสดุปลูกที่มัน ไม่ได้ย่อยสลายนะคะเช่นเพอร์ไลท์หินภูเขาไฟพวกนี้มันก็จะยังคงอยู่นะคะเราจะใส่ตะกร้าไว้ ตอนฉีดล้างวัสดุปลูกนะคะ ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะแล้วเดี๋ยวไปดูโครงสร้างกัน ฉีดเลยนะคะ อ่าหลังจากที่เราล้างรากเสร็จแล้วนะคะเราจะเห็นโครงสร้าง ค่อนข้างชัดเจนนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาตัดกันนะคะอย่างอันนี้นะคะพอตรงที่ตัวที่เป็นตอนะคะเรารื้อออกมาแล้วใช่ไหมแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะเราก็เห็นแล้วว่าอันเนี้ยที่มันเป็นหน่อแตกออกมาเนี่ยมันมีรากอยู่ตรงไหนนะคะเดี๋ยวเรามา มาขยายพันธุ์กันนะคะเตรียมมีดให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เอามีดนะคะปลายมีดนะคะจิกไปตรง จิกไปตรงนี้เลยนะคะเห็นไหมคะ นี่ค่ะ จิกไปตรงนี้เลย ชึบ ก็งัดเบาๆนะคะเนี่ยค่ะงัดเบาๆแบบนี้ นี่ค่ะโยกโยกเบาๆ ให้มันติดรากมาด้วยอะค่ะต้นที่เราแยกไปมันก็จะฟื้นไวนั่นเอง โอเค เรียบร้อยหนึ่งต้นนะคะ นี่เห็นไหม ได้แล้วค่ะต้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ อีกอันนึงนะคะเจ้าตอนี้นะคะตอเนี่ยคือแบบ มันจะมีตาไม้อะค่ะออกมาเยอะมากเลยนะคะ เราก็จะมาตัด ฝั่งนี้ออกอีกต้นหนึ่งนะคะ ตาไม้อีกเพียบค่ะไม่ต้องกลัวพอเราเอาสองตานี้ออกปุ๊บตาอื่นๆที่กำลังปูดๆอยู่มันก็จะออกมาไวมากนั่นเอง อ่ะอันนี้คว่ำลงนะคะ คว่ำลงแบบนี้ โอเค แล้วก็ตัดนะคะ ตัดให้มีให้ติดรากมันด้วยอะค่ะ ยกเบาๆค่ะ อ่า ได้แล้ว เห็นไหมคะ ติดรากมาด้วย พอติดรากมาด้วยเนี่ย มันก็จะฟื้นตัวไวนั่นเองนะคะ อันนี้ก็ได้อีกหนึ่งต้น อ่า แล้วต่ออันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไว้ปลูกกันนะคะ แล้วก็ไปดูเจ้า ต้นใหญ่กันนะคะ ฝั่งต้นใหญ่เราล้าง ล้างรากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูกันแบบจะบอกว่า สมบูรณ์มากๆ นี่นะคะ ล้างรากออกมาแล้ว แล้วเราก็จะมาแซะต้นออกกันนะคะ ดูค่ะ เนี่ยค่ะ ข้างใต้นี้นะคะ นี่เห็นไหม เราก็ใช้มีดค่ะ ปลายมีดนะคะ คมๆเลย จิกไปค่ะ จิกไปเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ จิกไปเลย งัดเบาๆ ดังแกะ แหะออกมาแล้ว ออกไหม ถ้าไม่ออกงัดอีกทีหนึ่ง อีกสักที อ่ะ งัด อ่า โอเค ออกแล้ว นี่นะคะ ชึบชึบ โอเค ได้แล้ว ได้แล้วค่ะ หนึ่งต้น หนึ่งต้น แช่น้ำไว้ อืม แล้วก็อันนี้ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ มองดู เดี๋ยวจะเปิดรากให้ดู เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ แซะเบาๆเลย จิกปลายมีดเบาๆ จึ๊กเข้าไป งัด นิดหน่อย โอเค ดึงออกมา นี่นะคะ เรียบร้อย ได้อีกหนึ่งต้นนะคะ นี่ค่ะ ได้อีกหนึ่งต้น ทีนี้เจ้าต้นนี้นะคะ เจ้าต้นนี้ อันนี้เขาแตกกอมาใบเล็กๆ ใบหนึ่งใบ ซึ่งต้นมันยังเล็กอยู่ นี่เดี๋ยวจะปล่อยติดต้นไว้ก่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวค่อยแซะทีหลังก็ได้ อ่า เดี๋ยวเราแยกแค่นี้ก่อนนะคะ นี่ ไอตัวนี้นะคะ แยกแค่นี้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นต้น ต้นแม่พันธุ์สวยๆของเรา โอ้ ล้มล้มล้ม โอเค เดี๋ยวเอาลงปลูก วัสดุปลูกนะคะ ใบก้ามปู นะคะ ใบก้ามปูหมักพร้อมใช้งานนะคะ ใส่มะพร้าวสับลงไปนะคะ มะพร้าวสับแล้วก็ เป็นเพอร์ไลท์นะคะ ปุ๋ยเราจะใช้เป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนนั่นเองนะคะ มาดูกัน เราจะใช้เป็นกระถางสี่นิ้วในการปลูกต้นเล็กนะคะ อันนี้เดี๋ยวใส่รากลงไปก่อนนะคะ เพราะรากมันอ้วนมาก พอใส่ดินลงไปก่อนแล้วมันแบบเหมือนไม่ลง โอเค ประมาณนี้ อาจจะไม่ได้กึ่ง กึ่งกระถางนี่แหละอ่ะ โอเค เติมวัสดุปลูกลงไปเลยค่ะ เขย่าเขย่านะคะ ให้มันแบบ ลงไปด้านล่างนะคะ นี่ค่ะ สักหน่อยนึงแล้วค่อยกด ไม่ต้องกดแรงนะ เดี๋ยวรากหัก อุตส่าห์ถนอมราก <laughs> กลัว กดไปแรงๆ เดี๋ยวรากมันหัก อันนี้เสร็จแล้วนะคะ นี่เป็น อันนี้ปลูกนะคะ ปลูกแบบนี้นะ อีกกี่ต้นคะ หนึ่ง สอง สาม อีกสามต้นนะคะ เหมือนเดิมค่ะ จัดเรียงรากดีๆนะคะ จัดเรียงรากดีๆ จึ๊บ อีกสองต้นนะคะ ทำเหมือนกันเลยค่ะ ต้นสุดท้ายค่ะ ต้นสุดท้ายของหน่อเล็กนะคะ เรายังเหลือตอกับ กับต้นใหญ่นะคะ สองต้น ก็ต้องปลูกด้วย ชึบ ค่ะ เติมลงไปเลย ตัวที่เป็นตอนะคะ เราจะเลือกกระถางให้น้องหกนิ้วนะคะ ก็คือตัวนี้ ให้อยู่ประมาณนี้ นะคะ ดู โยงโยงลากไว้ค่ะ ให้วัสดุมัน ร่วงไปด้านล่าง ได้แล้วนะคะ ต่อ แล้วก็จะมีต้นใหญ่ค่ะ ต้นยอดเขานะคะ ต้นยอดเขาอันนี้ เห็นไหมคะ ต้นยอดเขาอันนี้เราก็จะเอาลงกระถาง แปดนิ้วเหมือนเดิมนะคะ ของเขาอะค่ะ เติมวัสดุปลูกลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วก็วางลงเลย แล้วก็ดูนิดนึงค่ะว่ามันโหลดลงไป เยอะไหม คือมันจมลงไปเยอะไหมอะค่ะ ก็เติม เติมไปสักหน่อยนึง เพราะว่าเวลาเราลดน้ำอะ มันก็จะ ยุบลงไปอีกนะคะ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะจมเนาะ ไม่ได้ระดับ อ่ะ ประมาณนี้ เห็นไหมคะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็เติมวัสดุปลูกลงไปเลย ฝั่งนี้นะคะ นุ่มจะใช้วิธีการเคาะนะคะ เพราะว่าวัสดุปลูกมันก็จะแบบว่าแทรกเข้าไปตรงแบบรากเป็นกอกอพุ่มๆอะค่ะ ไม่ไม่ไม่กด เคาะ อีกอีกหน่อยนึง โอเค ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ตัว ต้นใหญ่นะคะ เดี๋ยวไปรดน้ำกันค่ะ โอเค มาดูวิธีการรดน้ำกันนะคะ ฝั่งนี้นะ เดี๋ยวเปิดน้ำแป๊บหนึ่ง วิธีการดูแลหลังจากที่เราขยายพันธุ์ไปแล้วนะคะ ก็ช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรกเนี่ย อย่างแรกเลยก็คือเราต้องเอาไว้ในร่มลำไรนะคะ ให้รากเขาเดินดี ให้ให้รากเขาแบบสมบูรณ์ก่อนนะคะ แล้วก็ดู ดูจากดูจากใต้กระถางนะคะ ทุกท่าน ดูจากใต้กระถางนะ อ่ะนี่จะเป็นตอเนาะ นี่จะเป็นต้นใหญ่นะคะ พอใต้ใต้กระถางเนี่ยก็คือเดี๋ยวรากเขาก็จะทะลุใต้กระถางเองนะคะ วิธีการสังเกตว่ารากเดินหรือเปล่านะคะ การดูแลความชื้นก็คือ รดน้ำพอประมาณนะคะ ไม่ต้องแฉะมากจนเกินไปนะคะ แค่รักษาความชื้นให้เขา แล้วช่วงนี้ความชื้นดีนะหน้าฝน นะคะ ขยายพันธุ์ต้นไม้แบบสนุกเลย เนี่ยค่ะ ก็รดน้ำ ดูแลความชื้นให้เขาดีๆนะคะ อ่า ประมาณนี้ ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะคะ เดี๋ยวรากมันก็จะเดินดี นี่ค่อยเทนออกแสงเข้มๆมากขึ้นนะคะ นี่ก็เป็นวิธีการ ขยายพันธุ์นะคะ อโกลนีมาเพชรสามสีนะ ไปลองทำกันดูค่ะ